สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคู่มือ Write Right นะคะเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากเลยสำหรับนักเขียนนิยายที่แบบว่าอยากจะลองทำรายการของตัวเองดูบ้าง เหมือนเป็นพื้นที่ให้เราได้แชร์ความรู้หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนักเขียนด้วยกันนะคะ แต่คำถามก็คือทำไมต้องทำรายการสำหรับนักเขียนด้วยล่ะคะ คู่มือนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ครับ ในคู่มือเขาก็ชี้ว่ามันเป็นช่องทางที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ ในการสร้างชุมชนคนเขียน และก็ยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้เราในฐานะนักเขียน หรืออาจจะแบบผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เขาไม่ได้บอกแค่ว่าอ่ะเปิดไมค์แล้วพูดเลยนะ แต่เน้นเลยว่าต้องวางแผน ต้องมีกลยุทธ์ต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือใคร จะสื่อสารยังไงให้ตรงจุดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆ
งั้นเรามาเริ่มเจาะประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกที่คู่มือเน้นมากๆเลยคือการหานิชหรือว่าจุดยืนเฉพาะตัวของเรา คือโลกนิยายมันกว้างมากเลยนะคะทำไมการเจาะจงลงไปนี่ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เออ อันเนี้ยสำคัญมากครับ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ได้ คู่มือเน้นเพราะว่าตลาดคอนเทนต์ตอนนี้มันเยอะมากนะครับ การที่เราเจาะจงไปเลย เช่น สอนเทคนิคเขียนพล็อตแฟนตาซี หรือว่าวิธีเขียนบทสนทนาให้น่าอ่าน มันจะช่วยให้เราเด่นขึ้นมา ดึงดูดคนที่เขาสนใจเรื่องนั้นจริง ๆ ได้เร็วกว่า ดีกว่าทำรายการสอนเขียนแบบกว้างๆนะครับ มันจะช่วยสร้างฐานแฟนคลับ หรือฐานผู้ฟังที่แบบเหนียวแน่น แล้วก็มีส่วนร่วมกับเราจริง ๆ
พอเราได้จุดยืนชัดเจนแล้ว เรื่องการตั้งชื่อรายการกับวางโครงสร้างตอนก็น่าจะสำคัญตามมาใช่ไหมคะ ในคู่มือเขาแนะนำว่า ชื่อต้องจำง่าย สื่อความหมายชัดเจน
ใช่ครับ ชื่อนี่สำคัญมาก ต้องจำง่าย สะกดไม่ยาก แล้วก็แบบฟังแล้วรู้เลยว่าเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ แล้วโครงสร้างตอนล่ะคะที่ว่าต้องมีช่วงดึงดูด บทนำเนื้อหาเคล็ดลับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย call to action มันต้องเป๊ะตามนี้เลยไหมคะ หรือว่าปรับได้
โครงสร้างที่เขาแนะนำมาเนี่ยก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ดีนะครับ ช่วยให้คนฟังตามง่าย รู้ว่าเออจะมีอะไรต่อไป แต่แน่นอนครับว่าปรับได้ตามสไตล์ของเราหรือตามเนื้อหาแต่ละตอนเลย แต่การมีโครงคร่าวๆไว้เนี่ยมันช่วยให้รายการเราดูเป็นมืออาชีพขึ้นครับ ส่วนชื่อที่ติดหูก็สำคัญกับการสร้างแบรนด์มากๆเลย
ค่ะ แล้วรูปแบบเนื้อหาล่ะคะ เห็นในคู่มือบอกว่าทำได้หลายแบบเลย จะจัดคนเดียวก็ได้ มีเพื่อนมาช่วยจัด หรือว่าสัมภาษณ์แขกรับเชิญ มีแนวคิดเนื้อหาแบบไหนที่คู่มือเขาแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ความหลากหลายเนี่ยเป็นข้อดีเลย ไม่ว่าจะเจาะลึกเป็นเรื่องๆไป ตอบคำถามจากผู้ฟัง หรือว่าเล่าเบื้องหลังงานเขียน จุดที่คู่มือเน้นและผมว่าน่าสนใจมากคือ การยกตัวอย่างครับ เอาตัวอย่างจริง ๆ จากนิยายดัง ๆ หรือวรรณกรรมมาวิเคราะห์ให้เห็นภาพ เช่นแบบ แกะเทคนิคสร้างโลกจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือวิเคราะห์บทเปิดเรื่องที่แบบโหทรงพลังมากจากนิยายรางวัล
อ๋อ เหมือนทำให้เรื่องเทคนิคยากๆ มันดูจับต้องได้มากขึ้น
ใช่เลยครับ การยกตัวอย่างแบบเนี้ยช่วยให้เรื่องซับซ้อนมันเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
มาถึงเรื่องการผลิตกับเผยแพร่บ้างค่ะ คู่มือเน้นเรื่องคุณภาพเสียงมากๆเลย ทั้งไมค์ดีๆ ที่อัดเงียบๆ ตัดต่อให้ลื่นไหล แล้วก็แนะนำพวกแพลตฟอร์มอย่าง Anchor หรือ Podbean พวกนี้มันช่วยนักเขียนยังไงบ้างคะ ในการเข้าถึงผู้ฟัง
ถูกต้องเลยครับ คุณภาพเสียงดีๆ นี่สะท้อนความเป็นมืออาชีพเลยนะ ส่วนแพลตฟอร์มพวก Anchor หรือ Podbean เนี่ย มันเหมือนเป็นตัวกลางครับ เราอัปโหลดไฟล์เสียงเราไปทีเดียว แล้วระบบเขาจะช่วยกระจายรายการเราไปตามแอปฟังต่างๆ ให้เองเลย ทั้ง Spotify Apple Podcasts ทำให้เราเข้าถึงคนฟังได้กว้างขึ้นเยอะ สะดวกมากๆครับที่ยุคนี้
สุดท้ายค่ะ เรื่องการเติบโต การสร้างชุมชน เห็นว่าต้องใช้โซเชียลมีเดียช่วยโปรโมท ร่วมมือกับคนอื่น ตอบคำถามผู้ฟังด้วย
ครับผม
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดคะ ที่จะทำให้รายการของนักเขียนมันไปต่อได้เรื่อยๆ แบบยั่งยืน
ย้ำเรื่องนี้มาก ๆ การที่เรามีตารางออกอากาศสม่ำเสมอ แล้วก็ใส่ใจคนฟัง ตอบคอมเมนต์ ตอบคำถาม หรือเอา feedback มาปรับปรุง มันคือหัวใจเลยครับ ในการสร้างชุมชนที่แข็งแรง ให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ไม่ใช่แค่ทำแล้วหายไป แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์กันไปยาวๆ
งั้นถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจากคู่มือ Write Right สำหรับนักเขียนที่อยากลองทำรายการของตัวเอง ก็คือต้องเริ่มจากการวางแผนให้ดีมากๆ ตั้งแต่หาจุดยืนเฉพาะตัวของเรา ผลิตเนื้อหาให้มีคุณภาพ สม่ำเสมอ และก็ต้องใส่ใจกับการสร้างชุมชนคนฟังด้วย
ใช่เลยครับ คู่มือนี้ให้ภาพรวมค่อนข้างครบถ้วนเลยนะ ตั้งแต่เริ่มจนถึงต่อยอดไปข้างหน้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ คือการลงมือทำจริง ๆ ลองผิด ลองถูก เรียนรู้ไปเรื่อยๆ พร้อม ๆ กับที่รายการเราเติบโตขึ้น แล้วก็เรียนรู้จากผู้ฟังของเราด้วยครับ
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะคะว่า ในวงการนักเขียนบ้านเราตอนนี้เนี่ยมีจุดยืนเฉพาะหรือนิชไหน ที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีใครทำหรือยังมีช่องว่างให้น่าเข้าไปสำรวจอยู่บ้างค่ะ